กลิ่นหอมกรุ่นของขนมปังอบใหม่ลอยอบอวลไปทั่วตรอกซอยแคบของย่านซานตาครูซในนครเซบียา แสงแดดยามเช้าของปลายฤดูใบไม้ร่วงสาดส่องผ่านบานหน้าต่างกระจกกระจกแก้ของร้านเอลโซนดาลูเซีย อันดาลูเซีย ดวงตะวันแห่งอันดาลูเซีย อาบไหลร่างของอิซาเบลล่าหญิงม่ายวัย สี่สิบสอง ปี ขณะที่เธอกำลังง่วนอยู่กับการจัดเรียงปาเนสเดโบล พาเนสเดปเบโบ ขนมปัง หมู่บ้าน สีทองเหลืองอร่ามขึ้นชั้นวางมือที่หยาบกร้านจากการนวดแป้งมาเกือบ ยี่สิบ ปี แต่ยังแฝงความอ่อนโยนและชำนาญ เธอมองดูขนมปังแต่ละก้อนด้วยความรัก ราวกับเป็นลูกหลานที่เฝ้าฟูมฟักร้านเบเกอรี่แห่งนี้ ไม่ใช่เพียงแค่ที่ทำงานสำหรับอิซาเบลล่า แต่มันคือชีวิตคือความทรงจำถึงดอนเฟอร์นันโด เจ้าของร้านคนเดิม ผู้ล่วงลับไปแล้ว เขาเป็นทั้งเจ้านายและครูผู้ถ่ายทอดสูตรขนมปังโบราณและเคล็ดลับต่างๆให้เธอจนหมดสิ้น เขารักเธอเหมือนลูกสาวคนหนึ่ง และเธอก็รักและเคารพเขาเหมือนพ่อแท้ๆ ทุกมุมของร้านทุกรอยแตกบนผนังทุกเสียงเอียดอาดของพื้นไม้ล้วนเต็มไปด้วยเรื่องราวและความผูกพัน มามาวันนี้มีอะไรให้มาโตช่วยไหมครับ เสียงของมาโต ลูกชายวัย สิบหก ปีดังขึ้นจากหลังร้าน เขาเดินเข้ามาพร้อมรอยยิ้มสดใสดวงตาสีน้ำตาลเข้มเหมือนแม่มองเธออย่างห่วงใย อิซาเบลลายิ้มตอบ อรุณสวัสดิ์จ้ะลูกรัก วันนี้คงไม่มีอะไรมาก แค่ช่วยแม่ดูหน้าร้านตอนลูกค้าเยอะๆก็พอแล้ว เธอลูบหัวลูกชายเบาๆความอบอุ่นแผ่ซ่านในหัวใจ มาโตคือแก้วตาดวงใจ คือเหตุผลที่ทำให้เธอยังคงยืนหยัดต่อสู้กับความยากลำบากหลังจากสามีจากไปไม่ไกลกันนัก อาบูเอลาโซเฟียคุณย่าของเธอ แม่ของสามีผู้ล่วงลับ นั่งถักใบพรมอยู่บนเก้าอี้หวายตัวเก่าริมหน้าต่าง แสงแดดอ่อนต้นส่องต้องเส้นผมสีดอกเลวของท่าน เช้านี้อากาศดีนะ อิซาเบลล่าท่านเอ่ยขึ้น ดวงตาที่ผ่านโลกมามากมองออกไปยังท้องถนนที่เริ่มมีผู้คนสัญจรไปมา หวังว่าวันนี้จะเป็นวันที่ดีของร้านเรา ค่ะ อาบูเอ อิซาเบลล่าตอบรับ แต่ในใจกลับเต็มไปด้วยความกังวลระลอกใหม่ ข่าวร้ายที่เธอได้รับเมื่อสัปดาห์ก่อน ยังคงวนเวียนอยู่ในหัว ร้านเอลโซลเซนดานลูเซีย ที่ดอนเฟอร์นันโดสร้างมากับมือกำลังจะถูกขายให้กับปาเนสกรุ๊ปเครือบริษัทเบเกอรี่ยักษ์ใหญ่จากมาดริด อิซาเบลล่า และคาเมนเพื่อนร่วมงานสาวอีกคน ทุกเรอต่างรู้สึกหวั่นใจถึงอนาคตที่ไม่แน่นอนของร้านและของพวกเธอเอง เสียงกระดิ่งหน้าร้านดังขึ้น ดอน เอเลฮันโด ชายชราหลังโก่ง ผมสีเทาเสื้อผ้าเก่าซอมซ่อแต่สะอาดสะอ้าน เดินเข้ามาพร้อมไม้เท้าคู่ใจ เขาเป็นลูกค้าประจำที่มักจะมาซื้อขนมปังราคาถูกที่สุดในร้าน หรือบางครั้งก็เพียงแค่มานั่งคุยเป็นเพื่อนอิซาเบลา Hola อิซาเบลา เขาทักทายด้วยรอยยิ้มที่เหี่ยวย่น Hola ดอนเอเลฮันโดล วันนี้รับอะไรดีคะ อิซาเบลายิ้มต้อนรับอย่างอุ่นเช่นเคย แม้จะรู้ดีว่าวันนี้ชายชราอาจจะไม่มีเงินพอซื้อขนมปังเลยสักชิ้น ความเปลี่ยนแปลงมาถึงเร็วกว่าที่คิด สัปดาห์ต่อมาเซนิโอ อันโตนิโอ ราเมส ชายวัยกลางคนรูปร่างสันทัดในชุดสูท เนียบกริบผมหวีเรียบแปลแปลวตาเย็นชาก็ปรากฏตัวขึ้น ในฐานะผู้จัดการคนใหม่จากปเนสกรุ๊ป เขาเดินสำรวจร้านด้วยท่าทางประเมินไม่ได้สนใจคำทักทาย หรือรอยยิ้มของอิซาเบลาและคาเมนแม้แต่น้อย การประชุมพนักงานครั้งแรกเต็มไปด้วยความตึงเครียด เซนิโอรามิเรส ประกาศนโยบายใหม่ที่เน้น ประสิทธิภาพและผลกำไรสูงสุด อย่างชัดถ้อยชัดคำ น้ำเสียงของเขาฟังดูแข็งกระด้างและไร้ความรู้สึก จากนี้ไป ขนมปังที่ขายไม่หมดในแต่ละวันจะต้องถูกส่งคืนศูนย์กลางเพื่อนำไปแปรรูปเป็นอาหารสัตว์ หรือไม่ก็ทิ้งไปตามระเบียบ ห้ามมีการแจกจ่ายให้ใครทั้งสิ้น เขามองตรงมาที่อิซาเบลาเมื่อพูดประโยคนี้ ราวกับรู้เรื่องที่เธอมักจะแอบให้ขนมปังที่เหลือแก่คนยากจนอยู่เสมอ ปริมาณวัตถุดิบจะต้องถูกควบคุมอย่างเข้มงวดตามสูตรมาตรฐานของบริษัท การสิ้นเปลืองใดๆจะไม่เป็นที่ยอมรับ เขากล่าวต่อ และผมคาดหวังยอดขายที่เพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด คุณภาพเป็นเรื่องสำคัญ แต่ผลกำไรสำคัญกว่า อิซาเบลลารู้สึกเหมือนมีก้อนอะไรมาจุกอยู่ที่คอ นโยบายเหล่านี้มันช่างขัดกับจิตวิญญาณของเอลโซลเดเดอันดาลูเซีย ที่ดอนเฟอร์นันโนเคยสร้างไว้เหลือเกิน ร้านนี้ไม่เคยให้ความสำคัญกับผลกำไรมากกว่าคุณภาพ และความเอื้ออาทรต่อลูกค้า วันหนึ่ง ดอนเอเลฮาโนนมาที่ร้านตามปกติ เขายืนมองขนมปังปอนด์เล็กๆในมือ พลางล้วงหาเศษเหรียญในกระเป๋ากางเกงเก่า สีหน้าของเขาบ่งบอกว่าเงินที่มีไม่พอ อิซาเบลามองภาพนั้นด้วยความสงสารจับใจ เธอรู้ดีว่า เธอรีบหยิบขนมปังก้อนนั้นใส่ถุงกระดาษแล้วยื่นให้ดอนเลฮันโดนพร้อมกระซิบเบา เอาไปเถอะค่ะ ดอนเลฮันโดน วันนี้ฉันเลี้ยง ชายชรามองเธอด้วยแววตาซาบซึ้ง Gracias อิซาเบลลา Gracias เขารับขนมปังแล้วรีบเดินจากไปคาเมน ซึ่งเห็นเหตุการณ์โดยตลอดเดินเข้ามาหาอิซาเบลลาด้วยสีหน้าเป็นกังวล อิซาเบลลา เธอทำแบบนี้อันตรายนะ ทาเซ เธอรักร้านนี้รักอาชีพนี้ แต่เธอก็ไม่สามารถทนทำงานภายใต้กฎเกณฑ์ที่ไร้หัวใจเช่นนี้ได้ เธอเริ่มมองหางานใหม่ แต่ด้วยอายุและภาระที่ต้องดูแลทั้งลูกชายและคุณย่าทำให้การหางานใหม่ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ใบสมัครที่ส่งไปหลายสิบแห่งเงียบหายไปเหมือนก้อนหินที่ถูกโยนลงทะเล ถึงกระนั้น อิซาเบลาก็ยังหาโอกาสแอบช่วยเหลือดอนเลฮันโดน ฉันรู้คาเมน แต่ฉันทนเห็นเขาหิวไม่ได้จริงๆ อิซาเบลาถอนหายใจ ความตึงเครียดในร้านเพิ่มสูงขึ้นทุกวัน เซนโยลามิเลสดูเหมือนจะจับตามองอิซาเบลาเป็นพิเศษ เขาตำหนิเธอเรื่องเล็กเล็กน้อยอยู่เสมอ ตั้งแต่การจัดวางขนมปังที่ไม่ดึงดูดสายตา ไปจนถึงการใช้เวลาพูดคุยกับลูกค้านานเกินไป บรรยากาศที่เคยอบอุ่นและเป็นกันเองของเอลโซลเดออันดาลูเซีย เริ่มจางหายไป ลูกค้าประจำหลายคนเริ่มบ่นถึงรสชาติขนมปังที่เปลี่ยนไป บางคนถึงพูดตรงๆว่ามันไม่อร่อยเหมือนเก่า อิซาเบลาเองก็รู้สึกได้ถึงความเปลี่ยนแปลงนั้น ปริมาณยีสต์ที่ลดลง เนยคุณภาพต่ำลง ทุกอย่างถูกบีบให้เป็นไปตามมาตรฐานของบริษัทที่เน้นแต่ต้นทุน อิซาเบลารู้สึกเหมือนกำลังจมดิ่งลงไปความมืดมิด และลูกค้าผู้ยากไร้อีกสองสามคนยังหลับหนับอยู่เสมอ บางครั้งก็เป็นขนมปังที่เธอบังเอิญทำตกพื้นจนขายไม่ได้ บางครั้งก็เป็นเศษขนมปังที่เธอเก็บรวมไว้ทุกครั้งที่ทำเช่นนั้น หัวใจของเธอเต้นระทึกด้วยความกลัว แต่ความรู้สึกผิดชอบชั่วดี มันมีพลังมากกว่า คราวซ้ำกรรม สัตว์อาบูเอลาโซเฟีย เกิดล้มป่วยลงกระทันหัน ค่ารักษาพยาบาลและค่ายาทำให้ภาระทางการเงินของอิซาเบลาหนักอึ้งยิ่งขึ้นไปอีก มาโตพยายามช่วยแบ่งเบาภาระด้วยการรับจ้างสอนพิเศษให้เด็กจีนในละแวกบ้านหลังเลิกเรียน แต่รายได้เพียงเล็กน้อยก็แทบจะไม่พอ จุนเจืออิซาเบลารู้สึกเหมือนกำลังแบกโลกทั้งใบไว้บนบ่าวันนั้น เป็นวันที่อากาศหนาวเย็นเป็นพิเศษ ลมหนาวจากเทือกเขาเซียราเนวาดา พัดผ่านเข้ามาเมืองเซบียา จนผู้คนต้องขดตัวด้วยความหนาวเห็บหิมะบางนางรึโมโปรยปลายลงมา ซึ่งเป็นภาพที่ไม่ได้เห็นบ่อยนักในเมืองทางใต้ อย่างเซบียาดอนเลฮันดอนเดินโซซัตโอเซ มาถึงหน้าร้าน เอโลโซลเดอันดาลูเซีย สภาพของเขาดูอิดโรยและน่าเวทนาอย่างยิ่ง ใบหน้าซีดเผือด ริมฝีปากแห้งแตก เสื้อผ้าบางๆที่สวมอยู่ไม่สามารถต้านทานความหนาวเย็นได้เลย อิซาเบลล่า เขาเรียกชื่อเธอด้วยเสียงแหบพร่า ช่วยด้วย ฉัน ฉันไม่ได้กินอะไรมาสองวันแล้ว หนาวเหลือเกิน ร่างของชายชราสั่นเทาอิซาเบลล่าเห็นสภาพของดอนอเลฮานโดนแล้วหัวใจแทบสลาย เธอรีบประคองเขาเข้ามาในร้านหาที่อุ่นตัวให้เขานั่งความเมตตาสงสารล้นจนกลบความกลัวใดๆทั้งสิ้น เธอรู้ว่านี่คือการตัดสินใจครั้งสำคัญที่อาจจะเปลี่ยนชีวิตของเธอตลอดกาล แต่ในวินาทีนั้น เธอไม่สามารถคิดถึงตัวเองได้อีกต่อไป เธอรีบรวบรวมขนมปังอุ่นตุนสองสามก้อนใส่ถุงเธอนึกขึ้นได้ถึงซุปผักร้อนที่เธอทำเตรียมไว้สำหรับมื้อกลางวันของตัวเองที่บ้าน ซึ่งเธอแอบนำติดมาด้วย เพราะรู้ว่าวันนี้คงมีเวลาพักนาน ซุปนั้นอยู่ในหม้อ เก็บความร้อนใบเล็กๆที่เธอซ่อนไว้ใต้เคาน์เตอร์ มันเป็นการกระทำที่ผิดกฎของร้านอย่างร้ายแรง ที่นำอาหารส่วนตัวเข้ามา และยิ่งกว่านั้น คือการนำไปแจก จ่ายให้ผู้อื่นแต่สัญชาตญาณความเป็นมนุษย์ของเธอมันสั่งให้ทำ ดอนอลีฮันโดรทานนี่ก่อนนะคะ จะได้อุ่นขึ้น เธอยื่นถุงขนมปังและค่อยรินซุปร้อนใส่ถ้วยกระดาษส่งให้ชายชรา ในจังหวะนั้นเอง ในจังหวะนั้นเอง ประตูห้องทำงานด้านหลังก็เปิดทางออก เซนิโอ อันโตนิโอ รามิเรส ปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับใบหน้าที่แดงก่ำด้วยความโกรธหนาวเหลือเกิน ร่างของชายชราสั่นเทาอิซาเบลาเห็นสภาพของดอนอเลฮันโดรแล้วหัวใจแทบสลาย เธอรีบประคองเขาเข้ามาในร้านหาที่อุ่นตัวให้เขา นั่งความเมตตาสงสารเออจนกลบความกลัวใดๆทั้งสิ้น เธอรู้ว่านี่คือการตัดสินใจครั้งสำคัญที่อาจจะเปลี่ยนชีวิตของเธอไปตลอดกาล แต่วินาทีนั้นเธอไม่สามารถคิดถึงตัวเองได้อีกต่อไป เธอรีบรวบรวมขนมปังอุ่นสองสามก้อนใส่ถุง จากนั้นเธอนึกขึ้นได้ถึงซุปผักร้อนๆที่เธอทำเตรียมไว้สำหรับมื้อกลางวันของตัวเองที่บ้าน ซึ่งเธอแอบนำติดมาด้วย เพราะรู้ว่าวันนี้คงไม่มีเวลาพักนาน ซุปนั้นอยู่ในหม้อเก็บความร้อนใบเล็กๆที่เธอซ่อนไว้ใต้เคาน์เตอร์ มันเป็นการกระทำที่ผิดกฎของร้านอย่างร้ายแรงที่นำอาหารส่วนตัวเข้ามา และยิ่งกว่านั้นคือการนำไปแจกจ่ายให้ผู้อื่นแต่สัญชาตญาณความเป็นมนุษย์ของเธอมันสั่งให้ทำ ดอนเอลิฮันโดนทานนี่ก่อนนะคะ จะได้อุ่นขึ้น เธอยื่นถุงขนมปังและค่อยรินซุปร้อนๆใส่ถ้วยกระดาษส่งให้ชายชรา ในจังหวะนั้นเอง ประตูห้องทำงานด้านหลังก็เปิดทางออก เซนิโออันโตนิโอ รามิเรส แววตาของเขาจ้องเขม็งมาที่อิซาเบลล่าและสิ่งที่อยู่ในมือของดอนเอเลฮันโด นี่มันอะไรกัน อิซาเบลล่า เสียงของเขาตวาดลั่นร้านจนลูกค้าสองสามคนที่กำลังเลือกซื้อขนมปังอยู่สะดุ้งตกใจ คาเมนหน้าซีดเผือด เธอกำลังทำอะไร ฉันบอกแล้วใช่ไหมว่าห้ามนำอาหารจากภายนอกเข้ามา และห้ามแจกจ่ายขนมปังของร้านให้ใครพร่ำเพรื่อ แต่ แต่ดอนเอลีฮันโดลเขาป่วยและหิวมากนะคะ อากาศก็หนาว อิซาเบลลาพยายามอธิบายเสียงสั่น นั่นมันไม่ใช่ปัญหาของบริษัท เซนโยรามิเรสตะคอก เธอละเมิดกฎของบริษัทอย่างร้ายแรง เธอไม่ซื่อสัตย์ต่อหน้าที่ ฉันให้โอกาสเธอมามากพอแล้ว เขากวาดตามองไปรอบร้าน ก่อนจะประกาศกล่าว นับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป คุณถูกไล่ออก อิซาเบลล่า เก็บของของคุณแล้วออกไปจากร้านของฉันเดี๋ยวนี้ คำพูดนั้นเหมือนสายฟ้าฟาดลงกลางใจของอิซาเบลล่า โลกรอบตัวหมุนหมุนคว้างน้ำตาเอ่อคลอขึ้นมาในดวงตา เธอพยายามจะพูดอะไรบางอย่าง แต่เสียงมันติดอยู่ที่ลำคอ ดอนอเลฮันโดลมองเหตุการณ์ทั้งหมดด้วยความตกใจ และรู้สึกผิด คาเมนรีบเข้ามาประคองอิซาเบลลาที่ยืนตัวแข็งทื่อ อิซาเบลลาเก็บของใช้ส่วนตัวเพียงไม่กี่ชิ้นใส่ถุงผ้าเก่าๆ ของเธอหัวใจแตกสลายเป็นเสียเอง เธอเดินออกจากร้านเอลโซลเดอร์อันลูเซีย ที่เปรียบเสมือนบ้านหลังที่สองของเธอ มาเกือบ ยี่สิบ ปี ด้วยความรู้สึกสิ้นหวัง และอ้างว้างลมหนาวที่พัดผ่านไม่ได้ทำให้รู้สึกเย็นยะเยือก เท่ากับความเย็นชาในใจของเซนโยรามิเลส และอนาคตที่มืดมน ซึ่งรอเธออยู่เบื้องหน้า ข่าวการไล่ออกของอิซาเบลลาแพร่กระจายไปย่านซานตาครูซออย่างรวดเร็ว ราวกับไฟลามทุ่งจากปากต่อปาก จากลูกค้าประจำสู่เพื่อนบ้าน ความไม่พอใจเริ่มคุกรุ่นขึ้นในใจของชาวชุมชนที่รักและผูกพันกับอิซาเบลลาและร้านเบเกอรี่ดังเดิมเช้าวันรุ่งขึ้นหน้า ร้านเอโลเซลโดลูเซียมีกลุ่มลูกค้าประจำจำนวนหนึ่งมายืนรวมตัวกันเงียบๆบางคนถือป้ายเล็กๆที่เขียนด้วยลายมือว่าเราต้องการอิซาเบลลากลับมา หรือเอลโซล คำพูดนั้นเหมือนสายฟ้าฟาดลงกลางใจของอิซาเบลลา โลกรอบตัวหมุนคว้าง น้ำตาเอ่อคลอขึ้นมาในดวงตา เธอพยายามจะพูดอะไรบางอย่าง แต่เสียงมันติดอยู่ที่ลำคอ ดอนอเลฮันโดรมองเหตุการณ์ทั้งหมดด้วยความตกใจและรู้สึกผิด คาเมนรีบเข้ามาประคองอิซาเบลลาที่ยืนตัวแข็งทื่อ อิซาเบลลาเก็บของใช้ส่วนตัวเพียงไม่กี่ชิ้นใส่ถุงผ้าเก่าผิว ไม่ใช่แค่ธุรกิจพวกเขาไม่ได้ส่งเสียงดังหรือก่อความวุ่นวาย แต่เป็นการประท้วงอย่างสงบ ที่แสดงออกถึงความไม่เห็นด้วยกับการกระทำของเซนโยรามิเรส เรื่องราวของอิซาเบลล่ายังถูกนำไปโพสต์ลงในกลุ่ม Facebook ของชุมชนเซบียา โดยหลานสาวของดอนเลฮานโดน ซึ่งบังเอิญมาเยี่ยมคุณปู่และได้ทราบเรื่องทั้งหมด โพสต์นั้นบรรยายถึงความใจดีของอิซาเบลล่าที่คอยช่วยเหลือคนยากจนมาโดยตลอด และความโหดร้ายของนโยบายใหม่ที่ทำให้เธอต้องถูกไล่ออก มันถูกแชร์ต่อๆกันไปอย่างรวดเร็ว พร้อมกับความคิดเห็นที่แสดงความเห็นใจอิซาเบลล่าและตำหนิการบริหารงานของปาเนสกรุ๊ปจนกลายเป็นกระแสไวรัลเล็กเล่นในระดับท้องถิ่น บล็อกเกอร์อาหารชื่อดังของเมืองเซบียา บางคนถึงกับนำเรื่องนี้ไปเขียนบทความวิพากษ์วิจารณ์ทำให้เรื่องราวขยายวงกว้างออกไปอีกแรง ก็เพื่อนี้ไปถึงหูของผู้บริหารระดับสูงของปาเนสกรุ๊ปที่สำนักงานใหญ่ในกรุงมาดริดคุณลูเซีย อิโกทายาทสาววัยสามสิบปลายของตระกูลผู้ก่อตั้งบริษัท ซึ่งเพิ่งจะเข้ามารับตำแหน่งดูแลฝ่ายพัฒนาแบรนด์และภาพลักษณ์องค์กร เป็นผู้ที่ได้รับทราบเรื่องนี้โดยตรงคุณลูเซียเป็นคนรุ่นใหม่ที่มีวิสัยทัศน์ เธอเติบโตมากับการได้ยินเรื่องราวดีของร้านเบเกอรี่เล็กๆ ที่มีคุณภาพและผูกพันกับชุมชน ซึ่งเป็นรากฐานดั้งเดิมของปาเนสกรุ๊ปก่อนที่บริษัทจะขยายใหญ่โตและเน้นผลกำไรเป็นหลักเหมือนในปัจจุบัน เมืองเซบียาเองก็เป็นเมืองที่คุณปู่ของเธอรัก และมักจะเล่าให้ฟังถึงร้านเบเกอรี่เก่าแก่ที่มีเสน่ห์แห่งหนึ่ง บางทีอาจจะเป็นเอลโซลเดอันดาลูเซีย ก็เป็นได้คุณลูเซียตัดสินใจว่าเธอจะลงไปตรวจสอบสถานการณ์ที่เซบียาด้วยตัวเอง เธอต้องการเห็นความจริงด้วยตาของเธอเอง ไม่ใช่แค่จากรายงานที่เซนโยรามิเรสส่งเข้ามา ซึ่งแน่นอนว่าคงจะบิดเบือนความจริงไปไม่น้อย สองวันต่อมาหญิงสาวสวยสง่าในชุดทำงานเรียบหรู แต่ดูคล่องแคล่วก้าวลงจากรถยนต์สีดำคันงามหน้าร้าน เอลโซลเดอันดาลูเซีย เธอคือคุณลูเซียอีอิงโก ไม่มีใครคาดคิดว่าผู้บริหารระดับสูงจะเดินทางมาด้วยตนเอง เซโนรามิเรส ซึ่งกำลังตรวจดูยอดขายอยู่ในร้านถึงกับหน้าถอดสีเมื่อเห็นเธอ คุณลูเซียไม่ได้สนใจท่าทีลุกลี้ลุกลนของผู้จัดการสาขา เธอเดินสำรวจร้านอย่างเงียบเงียบสังเกตสีหน้าของคาเมนที่ดูหวาดหวั่น และบรรยากาศที่เงียบเหงาผิดปกติของร้าน จากนั้นเธอก็ขอพูดคุยกับคาเมนเป็นการส่วนตัว คาเมนในตอนแรกก็อ้ำมังอึ้งกิ่งด้วยความกลัว แต่เมื่อเห็นแววตาที่จริงใจ และต้องการรับฟังของคุณลูเซีย เธอก็รวบรวมความกล้าเล่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น รวมถึงความดีงามของอิซาเบลลา และความไม่พอใจของลูกค้าที่มีต่อนโยบายใหม่ บางทีอาจจะเป็นเอโลโซลเดอันดาลูเซีย ก็เป็นได้ คุณลูเซียตัดสินใจว่าเธอจะลงไปตรวจสอบสถานการณ์ที่เซบียาด้วยตัวเอง เธอต้องการเห็นความจริงด้วยตาของเธอเอง ไม่ใช่แค่จากรายงานที่เซนโยรามิเรสส่งเข้ามา ซึ่งแน่นอนว่าคงจะบิดเบือนความจริงไปไม่น้อย สองวันต่อมาหญิงสาวสวยสง่าในชุดทำงานเรียบหรู แต่ดูคล่องแคล่ว ก้าวลงจากรถยนต์สีดำคันงามหน้าร้าน เอโลโซลเด อันดาลูเซีย เธอคือคุณลูเซีย อีวงโก ไม่มีใครคาดคิดว่าผู้บริหารระดับสูงจะเดินทางมาด้วยตนเอง เซโนย รามิเรส ซึ่งกำลังตรวจดูยอดขายอยู่ในร้านถึงกับหน้าถอดสี เมื่อเห็นเธอ คุณลูเซียไม่ได้สนใจท่าทีลุกลี้ลุกลนของผู้จัดการสาขา เธอเดินสำรวจร้านอย่างเงียบๆสังเกตสีหน้าของคาเมนที่ดูหวาดหวั่น และบรรยากาศที่เงียบเหงาผิดปกติของร้าน จากนั้นคุณลูเซียก็ใช้เวลาทั้งวันเดินพูดคุยกับลูกค้าประจำหลายคนที่ยังคงแวะเวียนมาที่ร้าน แม้จะซื้อของน้อยลง และยังได้ไปเยี่ยมดอนเลฮานันโดที่บ้านพักคนชราตามที่อยู่ที่คาเมนให้ไว้ เธอได้เห็นกับตาตัวเองถึงผลกระทบด้านลบจากนโยบายที่เข้มงวดเกินไปของรามิเรส และได้รับรู้ถึงความรักและความผูกพันที่ชุมชนมีต่ออิซาเบลาและร้านเบเกอรี่แห่งนี้อย่างแท้จริง เธอยังได้ชิมขนมปังที่ผลิตภายใต้นโยบายใหม่ และยอมรับว่ารสชาติมันเทียบไม่ได้เลยกับคำบอกเล่าถึงความอร่อยดั้งเดิมของเอโลโซล เย็นวันนั้น คุณลูเซียเรียกเซนโยรามิเรสเข้าพบคุณรามิเรส เธอเริ่มด้วยน้ำเสียงเรียบ แต่แฝงความเด็ดขาด ดิฉันได้ประเมินสถานการณ์ทั้งหมดแล้ว และเห็นว่าแนวทางการบริหารของคุณไม่เหมาะสมกับจิตวิญญาณ และคุณค่าที่แท้จริงของเอลโซลเดอันดาลูเซีย และที่สำคัญกว่านั้น คือมันกำลังทำลายความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างแบรนด์ของเรากับชุมชน เซนโยรามิเลสพยายามจะอธิบาย แต่คุณลูเซียยกมือห้าม ดิฉันตัดสินใจแล้วค่ะ คุณจะถูกย้ายไปดูแลส่วนงานอื่นที่สำนักงานใหญ่ ซึ่งอาจจะเหมาะสมกับความสามารถของคุณมากกว่า ส่วนตำแหน่งผู้จัดการร้านเอลโซลเดอันดาลูเซียแห่งนี้ เธอเว้นจังหวะเล็กน้อย ดิฉันจะเสนอให้กับคุณอิซาเบลลา เช้าวันรุ่งขึ้น อิซาเบลลาซึ่งกำลังนั่งมองออกไปนอกไปหน้าต่างห้องเช่าเล็กๆของเธอด้วยความเซินหวัง ก็ได้รับโทรศัพท์ที่ไม่คาดฝัน ปลายสายคือคุณลูเซีย อิโก เธอเชิญอิซาเบลลามาพบที่ร้านเบเกอรี่ เมื่ออิซาเบลลาเดินทางมาถึงร้านด้วยหัวใจที่เต้นระรัว เธอพบคุณลูเซียรออยู่พร้อมกับรอยยิ้มที่เป็นมิตร คุณอิซาเบลลาคะ คุณลูเซียกล่าว ดิฉันได้ทราบเรื่องราวทั้งหมดแล้ว และรู้สึกเสียใจอย่างยิ่งกับสิ่งที่คุณต้องเผชิญ ดิฉันเชื่อมั่นในความดีและความสามารถของคุณ และอยากจะขอให้คุณกลับมารับตำแหน่งผู้จัดการร้านเอลโซลเดอันดาลูเซียแห่งนี้ค่ะ อิซาเบลาแทบไม่เชื่อหูตัวเอง น้ำตาแห่งความตื้นตันใจไหลอาบแก้ม แต่แต่ดิฉัน ดิฉันเข้าใจค่ะว่าคุณอาจจะกังวล คุณลูเซียพูดต่อปาเนสกรุ๊ปพร้อมที่จะสนับสนุนแนวทางการบริหารของคุณ ที่จะผสมผสานคุณค่าดั้งเดิมของร้าน เข้ากับหลักการทำธุรกิจที่ยั่งยืน เราต้องการให้เอลโซลเดออันดาลูเซียกลับมาเป็นที่รักของชุมชนอีกครั้ง และดิฉันเชื่อว่าคุณคือคนที่เหมาะสมที่สุดที่จะทำสิ่งนั้น อิซาเบลล่ามองเข้าไปในดวงตาที่เปี่ยมด้วยความมุ่งมั่นของคุณลูเซีย เธอเห็นความหวังและโอกาสครั้งใหม่ที่หยิบยื่นมาให้